สวัสดีกันด้วยนะผมก็อยู่กับรายการเมโมโตเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> อยู่กับรายการ Ghost Biker Thailand นะผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้นผมมี เพจแนะนำมาฝากนะผมสำหรับใครที่เล่นเกม Free Fire นะผมชื่อว่าเพจซาตานช็อปนะผม เรามีบริการปั๊ม rank ปั๊ม พวกดาวขึ้นยศไปสูงๆนะครับผมสำหรับ คนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่แล้วก็ อยู่ rank คอน rank ทอง rank Gold rank อะไรต่างๆอยากจะขึ้นแบบ แพลตินัมขึ้นแบบ rank Heroic อะครับถือว่าอยู่ rank Diamond แล้วตกเนี่ยสามารถ ใช้เพจนั้นปั๊มได้นะครับผมราคาก็สบายๆนะผมเงินก็หายไปเลยนะผมแล้วก็อีกอย่างนึงเรามีบริการ รับ ปั๊มเพชรด้วยนะครับผมเพชรแบบอย่างเช่นเราซื้อ 30 เราจะได้เพชร50นะครับผมมันก็จะแบบตามราคาของที่คุณซื้อนะผมอย่าลืมไปใช้บริการได้นะครับผมซาตานช็อปนะครับผมอย่าลืมไป เติมกันได้นะครับผมปั๊ม rank กันเยอะๆนะครับผม
ร้านซาตานช็อปร้านบริการเติมเพชรล่ามแรงฟรีไฟราคาถูก
Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับรายการ Ghost Biker Thailand นะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลา 3:44นะครับผม จะไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าดูดิจะมีใครจำได้เปล่านะ <laughs> วันนี้มาแบบ เท่ๆหน่อย กล้องมันตก น่าจะได้อยู่ ถ้ากล้องต่ำก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมเพราะว่า ซื้อตัวสายรัดกล้องมาใหม่มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะเวลาถ่าย ก็จะลองปรับนะครับผม ใส่ชุดสีดำไปรถก็สีดำนะครับผม ตอนนี้ขอไม่ตลอดก็แล้วกันมองตลอดเลยกู <laughs> มองกล้องไม่รู้เป็นไร เฮ้อไม่ กล้องไม่มีวันร่วงนะอย่าร่วงเลยเกียดซื้อใหม่ มีตำรวจปะว่าวันนี้ เฮ้ยมันจะมองสาวว่าโทษโทษโทษ โทษโทษ ไปเยี่ยมโรงเรียนเก่ากันดีกว่า เก่ากันดีกว่า กล้อง ไปแล้วกูกล้อง อันจริงๆหมวกกันน็อกมันก็ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ วันนี้พ่อก็ไม่อยู่ด้วยก็เลยหนีพ่อมาครับผม ตอนแรกก็ว่าจะไป อันนี้นนทบุรีไหนเอ้ยที่ไหนที่ไหน ที่มันมีอะไรแต่งเออใช่ใช่ตลาดพูนทรัพย์แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะ จะไปดูท่อด้วยดูสแตนด้วยสแตนตั้ง คู่ ไปดูดิครับดูนะนี่ไฟเขียวแล้วก็ยัง ไปนะผม อ๋อ อะไรแบ่งโซนเป็นไหมเนี่ย โอ้ ดีนะที่ขับไม่แรงอ่ะ ไม่งั้นได้ชนแน่ <laughs> ป้า ไปส่งป้า ไป เพิ่งเลิกเรียนเนี่ย กี่โมงแล้ววะ เลิกไวจัง มาเยี่ยมโรงเรียนไง <laughs> แล้วมึงดู เป็นไงเปิดเทอมมาแรก ดีใช่ไหม เขาให้ทำอะไรวะหรือว่าไม่ให้ทำอะไร งานเยอะเลยใช่ไหม ห้องดิแล้วตั้งห้องกูเบิร์ดเลยดิ ใช่ปะล่ะ เฮ้ยกูจะไปทำคลิปว่ามีคนจำกูได้เปล่าไง <laughs> ใครว่ามา เชี่ยจะมีเพื่อนกูมัน คนเยอะจังวะ ไอ้คิมหายไปไหนวะ รำคาญเสียงเลย เดี๋ยวกูจะเอาท่อดังอะ
รู้จักไอเจไหม
ฮะรู้จัก
รู้จักไอเจไหม
ฮะรู้จัก <laughs> เป็นไง
รถล้มเกือบรถล้มอ่ะสมหน้า
ไข่ปลาร้าหักไป
นี่ดู story แกพอดีควายควายจัด
<laughs> มาเยี่ยมโรงเรียนดิว่ามันเป็นยังไงมั่งไง
โหหล่อมากเลยไม่ใช่พี่นะรถ
รออยู่แล้วอะไรเนี่ย
อะไรอะจะดู
กล้องถ่ายไว้เนี่ย
เอาได้
<laughs> ถ่ายอยู่เนี่ย
ว่าดีเลย
<laughs> จะไปลงคลิปเนี่ยวันเนี้ย
จ้าเอาไปลง
อ้าวพี่ทำ YouTube อ่ะ
ตัดออก
ตัดออกเลยนะ ฮะ ฮะ <laughs> ติดตามด้วยติดตาม
ไม่
ให้ไปส่งไหนครับ
ไปส่งที่ใครเนี่ยจัดใครอะไรเนี่ย
จำไม่ได้นะ
โรคจิตไง
ขึ้น เข้มไหมเป็นไงคุมเข้มไหม
มึงชื่อเคมีใช่ไหม
ไม่ใช่
ชื่อฟิสิกส์นะ
เออ
เขาชื่อชีวะ
โอเคโอเค
อะไรนะเคมีฟิสิกส์ชีวะ
รู้เรื่อง
เรียนไหน
ฮะ มึงเห็นกูใส่ชุดไปโรงเรียนไหมวันเนี้ย
ถามว่ามึงไป
กูไม่ได้เรียน มาส่งสาวเนี่ยมีแต่เด็กไปเลย
ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมาส่งสาว
ฮะ ฮะ ชัด
ไปอาบน้ำ
เซ็นเซอร์ไม่ได้นะขี้เกียจตัด ตายอยู่ <laughs> เอาไปลงคลิปวันนี้เลยนะเนี่ย เอ้ยวันจันทร์ลงคลิปเดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีก
ดัง
<laughs> อะไรนะครับ ใช่ใช่
อย่ามาส่องกู
แล้วส่องเนี่ยส่อง
อย่าหนูโสดอย่าหนูโสดชื่อเฟซมึงเอา
ตุลาใช่ไหมตุลาใช่ไหมตุลาคม เดือนเกิด
ตุลาเฉยๆ
อ๋อตุลาอ๋อ
แอดมาได้นะคะ
แอดได้
โสดนะทุกคน
โสด
ก่อนเราค่อยมาจีบสาว นี่ดับแม่งเลยสอนขับรถ
ตุลา ไม่เครื่องพัดลมมันทำงาน
ยากไหม
ฮะ
ขับยาก
คลัตช์พยากว่ามันเป็นคลัตช์
อะไร
สูง170นะ
อะไร
15เนี่ย
อ่ะ15ก็อ่ะ
อ่ะ
เป็นไงช่วงนี้งานชอบ
ตังค์เลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่
ไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ตังค์ ได้ตังค์
เดี๋ยวฝากคนนี้ไปเผาทำยูทูบดีไหมเข้าลงไปเลยนะขยับมานี่หน่อย
เพิ่งถ่ายเนี่ย
ขยับมานี่หน่อย
ลงไปเลยนะ
ไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงไง
ทำยูทูบรายได้ดีไหม
ดี
ทำยูทูบรายได้ดีไหม
ไม่ได้เลยเพิ่งทำเนี่ย เพิ่งกลับมาทำตั้งแต่ตอนที่แม่คลอดน้องไงไม่ได้ทำเลยยาว3 เดือนเพิ่งจะได้ทำไง โอ้แต่ละคนเนาะน้องม.1เนาะ
แล้วนี่จะไปไหนนะ
ฮะมานี่ก็มาถ่ายคลิปได้ไงก็
มาสาวไง
เพื่อนผู้ชายแม่งไม่เห็นมี แต่พ่อไอ้โดนมันอยู่ตรงนั้นอะมันไปกินมาม่ากัน
โอ้น่าไปหาพวกมันว่ะ กูให้มึงให้กูกลับทำไม
<laughs>
ถ้ากูซ้อนไอ้นี่ไปนี่
บางคน บางคนก็ใส่แมสบางคนก็ใส่
อะไรนะ รา กับชายหุ่นหมี เปรียบเทียบ
นี่ไง
ราตรีก็คือบุปผาราตรีนะพี่ผีอะไปกับชายหุ่นหมี น้องบอกพี่
ตาย
ระวังกระจกหน้ารถแตกนะอย่าส่องเยอะไปหลัง
เฮ้ยมาแล้ว CBR 650
ยอมอ่ะ ยอมอ่ะ ยอมอ่ะยอมอ่ะเออยอมอ่ะเออ
ตัว เห็นตัวพันเห็นตัว650ไม่ได้เลยตาม โอ้โห เจ็ดเคท่อโคตรลั่นเลย โอ้ยไปไวเกิน โอ้ยไปไวเกิน อ๋อเข้าไปในซอยแล้วอ๋อโอ้ตาย อุ้ยสาวออกมาแล้วจ้ะ น่าจะไปวัดคุยางต่อดูแล้ว สาว แล้วก็ใส่รองเท้าตอนแรกจะใส่รองเท้าผ้าใบแหละ ไปมาไม่ทัน ก็เลยไม่ได้ใส่รองเท้าแตะเอา แต่ดับ กลุ่มหัว โอ้ยไม่ทันอีก ไม่ใช่ช้างร้อง <laughs> ร้องอยู่แล้วเฮ้ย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  โห พี่แกเล่นแบบนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห โหพี่แกเล่นแบบนี้เลย <laughs> ไม่ตกใจ นึกว่าจะมาชนเรา ไปจ้ะ ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมไปกดติดตามกด ไลค์กด แชร์นะผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขี้เกียจอัดเยอะ ขี้เกียจตัดต่อด้วย <laughs>